แต่วิธี จอปอคืออะไรอ่ะจิ๋มป๋องเอ้ยไม่ใช่จอปอคืออะไรอ่ะจุกปิก <laughs> จอปอคืออะไร เดี๋ยว อ๋อ วิธีปจบก็คือปัจจุบันใช่ไหม อย่าย่อคำบ่อยเพราะว่า คือไม่ใช่ว่าย่อคำมันผิดหรอกแต่ไอ้เราเนี่ยมันเป็นคนที่แบบว่าใช้คำย่อจนเคยชินจนแบบบางทีคำย่อของเรามันก็เป็นคำที่คนอื่นมันไม่ได้ใช้มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ <laughs> เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ อะไรคือจุกปิกไม่รู้เหมือนกันนะจุกปิกคืออะไร จิมปองแบบรูปปากเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่เฮ้ยทำไมพอพูดแล้วมันดูเหมือนใช่อ่ะแต่ที่จริงมันก็ไม่ใช่หรอกเออมันก็คือแบบอยู่ๆมันก็ขึ้นมาเป็นคำที่แบบขึ้นมาในหัว แต่ที่จริงก็คือไม่มีความหมายอะไรอยู่ๆมันก็ขึ้นมาเอง ไม่มีอะไรหรอกแต่ที่จริงพอคิดว่ามันเป็นคำนั้นมันก็ใช่อยู่แหละ <laughs> มันก็ดูใช่อยู่แหละ คือเราชอบความที่แบบเขาเขาแบบเขา create คำเราให้มันเป็นคำที่มีความหมายอันนั้นได้เออเจ๋ง